อ่าสวัสดีครับอ่าพอดีวันนี้ มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาถามมาเรื่อง เปลี่ยนชื่อ Channel ใน YouTube นะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูเอานะครับ แรกเลยเดี๋ยวเราต้อง คือต้องบอกก่อนว่าที่เราเป็น Channel YouTube เนี่ยมาจาก Google Account นะครับ ก็เนี่ยครับ บัญชีของฉันนะครับ ค่าบัญชีนะครับ ก็เขาจะมีตรงนี้ครับ ข้อมูลส่วนตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยครับข้อมูลส่วนตัวนะครับ อุ๊ยอุ๊ยโทษโทษโทษ ปิดยังไงอ่ะ เอาเป็นว่าเข้าที่เข้ามาที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วจะมีชื่อด้านบนนะครับหรือไม่ยิ้มมีเบอร์ผมด้วยนะครับ เอาเอาเป็นว่า ด้านบนนะครับจะมี เป็นชื่อนามสกุลนะครับ มันจะลิงก์กับ YouTube เลยครับ SYN Forever นะครับ ก็น้องน้องคนนั้นลองเปลี่ยนดูนะครับจำไม่ได้ว่าน้องเขาชื่ออะไร